อ่าฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือ เริ่มหรือยังนะ เว้ย เป็นครับ นี่คือไลฟ์หรือยัง
อืม ส่งลิงก์ YouTube มาดิจะกดเข้าไปดู
เราไม่รู้เลยว่าเราจะดูตรงไหนอะ
กดเข้าไปหน้าช่องตัวเอง
ดูช่องของคุณ Test test
มันไม่น่าได้ยินก๊อปลิงก์มาส่งให้เขาเขาจะดูเครื่องแยก
มัน delay นี่น่ะ
ใช่
เราไม่รู้เลยว่าเราจะดูตรงไหน อ้าวได้ยิน
อืม
สวย มาเข้าเกมมาไอ้หนุ่ม เล่นกับน้องๆ test test เฮ้ย กดแบบ มัน delay นี่น่ะ
เกล
อ้าวได้ยิน สวย ดูสิ มาเข้าเกมมาไอ้หนุ่ม ฮัลโหลฮัลโหล น้องๆ โหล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  โหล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  ดูสิ ฮัลโหลฮัลโหล โหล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  โหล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  มาหลายโหลจังอ่ะ ฮัดเฮ้ย ฮัดเฮ้ย จานไม่เล่นเหรอวะ จานไม่เล่นเหรอวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับจานขอเสียงหน่อย ฮัลโหลจาน สวัสดีครับ สวัสดีครับจานขอเสียงหน่อย ฮัลโหลจาน จานดูลิงก์ที่ส่งให้ใน เฟซนะ เธอดูได้เปล่า
ที่
จานดูลิงก์ที่ส่งให้ใน
เก่า
เฟซนะ
ดูได้อยู่
เธอมานั่งให้เป็นกำลังใจหน่อย
ถึงจมอยู่กับความหลัง
จมอยู่กับความหลังอะไรของเขาวะ
ตัดใจไม่ได้สักครั้ง ที่มาน้องรักเตฟัง
มานั่งให้เป็นกำลังใจหน่อย จมอยู่กับความหลังอะไรของเขาวะ
Nivea Sun Protect and Light Feel เป็นกันแดดที่เนื้อเบาสบายแล้วก็คุ้มค่ามาก 400
เรียนที่และต้นสอง เหยียดขี้ หัวใจ ตัดใจไม่ได้ วิมานของรักเลย โอ้ไม่ชวนเลย เล่นเถอะ
อ่ะ
วินาทีสุดท้ายหัวใจตัดไม่ได้ เธอไว้ใน ตา
แบนอะไรดีวะ คีล่าน่ากลัวแผ่นเนี้ยคีล่าแม่งของจริง
เธอจากไปแล้วตั้งนาน
พี่เขาร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
แต่ฉันยัง
จานฮัลโหล จานได้ยินเปล่า
เขา
เธอจากไปแล้วตั้งนาน อุ้ย
เออ แหวนแล้วแหละ
อะไรของเขาวะอะไรของจานเขาวะ จานทำอะไรเนี่ย เอาวับฟ้าก่อนเลยจังหวะเนี้ยเราเป็นฟาร์มก่อน เล่นกลางเขาโนนเนียกันใหญ่เลยวะ เอ้าไม่ตายอีกโอ้โหกูโหบ้านนอกจัดเลย โอ้โห กูไม่กลับนี่บอกเลยว่าแตก
เดี่ยว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นไปครับ ไม่รีบไม่รีบ แต่ใน stream ค้างไปแล้วตอนนี้
อีกทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย อยู่นอกเกมบริษัทไม่บอกนะ
ใส่อีกแล้ว
OBS ค้างไปแล้วล่าสุด